ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวต่างโลกทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Tensura King of Monster เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ ระดับ S นะครับ ที่นิยม น่าจะเป็นตัว meta ใน patch นี้ครับ อย่างฮาคุโรนะครับผม สำหรับตัวฮาคุโรนะครับผมก็ ระดับ หก ดาวนะครับ ก็มี skill ดังนี้นะครับผม อย่าง skill พิฆาตนะครับ โอโรโน Moon Slash นะครับผม ก็ ฮาคุโรนะครับจะทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับต่อ ตัวละครอยู่ในแถวตั้งนะครับ คือแถวแนวตั้งนะครับผม เดียวกับศัตรู unit เดี่ยวที่เลือกไว้นะครับผมก็คือเราเลือกไว้ในแถวแนวตั้งนั่นนะครับ และศัตรูที่เลือกไว้จะเข้าสู่สถานะซัดล้มนะครับผมจะเป็นตัวเปิด combo นะครับผม ต่อไปครับโจมตีทั่วไปนะครับผม ฮาคุโรโจมตีด้วย ดาบนะครับทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ unit เดียวนะครับ combo ก็เมื่อฮาคุโร่ไล่โจมตีศัตรูในสถานะซัดล้มนะครับ จะทำ damage หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์และทำให้เข้าสู่สถานะซัดถอยนะครับผม พรสวรรค์นะครับ ขณะที่ฮาคุโรโจมตีทั่วไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีทั่วไปอีกครั้งนะครับ ปลดล็อก หก ดาวก็โอกาสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับผมมันจะ โหมีโอกาสโจมตีรัวนั่นแหละครับผม ต่อไปพรสวรรค์อีก อันนึงนะครับผม คำชี้แนะของครูฝึกนะครับ เมื่อฮาคุโรทำการโจมตีทั่วไปมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ทำให้ตัวละครฝ่ายตนมีแรงโจมตีสูงสุดยกเว้นฮาคุโรนะครับทำการโจมตีทั่วไปหนึ่งครั้งและโจมตีทั่วไปพิเศษของฮาคุโรที่เกิดจาก อ่าจะทำให้เกิด effect skill นี้นะครับที่เกิดจากอะไรเนี่ย ที่เกิดจากแดนจิตกระบี่ นะครับผมจะไม่เกิดเอฟเฟกของ skill นี้นะครับปลดล็อกห้าดาวนะครับมีโอกาสเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เท่าเดิมไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับ skill ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เซตอุปกรณ์นะครับผมผมจะแนะนำเป็นเซตนินจานะครับเซต storm นะครับจะเล่นเป็นแบบว่า crit damage โบนัส damage ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมใส่เป็นน่าจะ crit damage นะครับ status หกดาวนะครับจะอยู่ที่ โจมตี หกพันยี่สิบสี่ นะครับป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับผม เอช พี อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ Critical สิบสี่เปอร์เซ็นต์ crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ของก็ใส่ประมาณนี้ครับ Effect Set สำหรับนินจานะครับ Effect Set เมื่อใส่ สอง ชิ้นนะครับโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อใส่ สี่ ชิ้นนะครับการโจมตีครั้งแรกในแต่ละ turn มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อ่าแล้วก็เซตเป็นเทพแห่ง storm นะครับ ของมันเป็นของอันเก่าครับผมก็ไม่ได้ทำของเพิ่มใหม่น่าจะได้เยอะกว่านี้ถ้าทำของจริงๆนะครับผม เทพแห่ง storm นะครับจะบวกโบนัส critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ จะเล่นเป็นสาย damage ก็ได้นะครับจะเล่นเป็นสายบล็อกก็ได้นะครับแต่ของผมน่าจะถอดบล็อกออก บล็อก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย เป็นสาย damage แทนนะครับแต่จริงๆตัวมันเป็นตัว combo ครับสามารถเล่นได้กับทีม combo กับทุกทีมครับ สำหรับวิธีการจัดทีมของฮาคุโรนะครับระดับ S ก็ จัดได้หลากหลายนะครับสำหรับตัว combo มันเป็นตัวเปิด combo นะครับ อย่าง combo หนึ่งผมใช้เป็น เนี่ยเป็นทีมหลักเลยนะครับ จะเป็นอ่า มาเทียสฮาคุโร่ น้องอันมาแล้วก็เซบาสเตียนนะครับผมสำหรับคอก็ประมาณนี้ครับ อันแรกพิฆาตนะครับของริมารุจะใส่เป็น เติมพลังงานด่วนก็ได้นะครับ จะเป็นใส่เป็น Arc Light อ่าครับผม อันนี้ไว้ทำเป็นเขาเรียกอะไร combo ของริมารุนะครับ นี่ครับ ก็จะเปิดประมาณสำหรับฮาตัวเซบาสเตียนก็เปิดได้ประมาณหกคอมหก combo นะครับ ทั้งอ่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดทำการใช้ดาวไอ้ skill พิฆาตนะครับ ก็เปิดหก combo นะครับ หรือโจมตีทั่วไปก็หก combo นะครับ แล้วก็ฮาคุโรเปิดหก combo นะครับ อ่า มาเทียสก็หก combo เหมือนกันริมารุก็หก combo ครับ ทีมนี้จะสมดุลสุดนะครับ ส่วนสำหรับใครไม่มีอ่าสมมติว่าไม่มี เซบาสเตียนแล้วกันเพราะว่าเป็นตัวตัวของ patch เก่าละ พวกคนใหม่อันนี้อาจจะใช้เป็นเนี่ยน้อง ชิสุนะครับ มาแทนก็ดู combo ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ เปิดหก combo ได้เหมือนเดิมนะครับ น้องชิสุ นี่ครับ หรือถ้าเกิดใครมีก็จะจัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็นเซบาสเตียน เอาน้องอันมาออก แล้วก็ใส่โซเอระดับ S เข้าไปนะครับ ใส่โซเอระดับ S เพื่อ buff โจมตีในแถวแนวนี่ครับ เป็น เรียกอะไร แนวนอน แนวนอนในมุมเราก็จะเป็นแนวตั้งนะครับผมเนี่ยครับ combo ก็ยังเหลือห้าหกแล้วก็ปรับคอ ใช้อะไรนี่ครับ ใช้เป็นคอแรกแทนก็เป็นสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พรสวรรค์ก็ผมจะใช้เป็นอันหนึ่งกับอันสามตลอดนะครับผมไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ นี่ครับ ก็จะเป็นหก combo เหมือนกัน ถ้าหรือว่าใส่เป็นน้องอันมาแทนก็ได้ครับ ไม่รู้จะเหลือกี่ combo ผมก็ ไว้ buff damage ครับ ก็ยังหก combo นะครับ แต่อันนี้ อันนี้ก็หก combo นี่ครับ ประมาณห้าหก combo เหมือนเดิม ก็เล่นได้นะครับ เป็นสาย combo ทีมก็ประมาณนี้ครับ น่าจะมีกันทุกคนยกเว้นเซบาสเตียน น่าจะมีแค่ผู้เล่นเก่า ส่วนส่วนมากจะเป็นของผู้เล่นเก่านะครับ จะมี ครับ ก็ทีม combo ไป เอาเดี๋ยวเราลองไปตี เอาเป็นอะไรดี Riot Stage แล้วกันครับผม น่าจะยากสุดณตอนนี้ กดไปนะครับ ตีสักครั้งหนึ่ง อ๋อสำหรับ ไดออนสเตทหรือด่านจราจรนะครับผมจะเวลาตีครับผมจะตีแบบที่มันอยู่บทสูงๆมาก่อนนะครับ อย่างเนี้ยบทสิบสองก็จะตีบทสิบสองไล่มาบทสิบบทแปดแล้วก็ นี่ครับบทสามเพราะว่าอะไรเพราะว่า บทสูงๆถ้าเกิดเราไปตีได้ท้ายเนี่ยเวลาเรา buff ให้มันเยอะๆเนี่ยพลังมันโอ้โหมหาศาลมากครับ ขนาดแบบ ท้ายๆแบบบทสองบทสามนี่ยังพลังโจมตีมหาศาล เดี๋ยวมาลอง ตัว combo อย่าง ฮาคุโร่นะครับผม ใช้เวลาโหลดนิดนึงนะครับ เราลองจัดทีมเป็นแบบว่า combo เนี่ยครับ buff ไปเลยครับ สองรอบแรกศัตรูเพิ่มการโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff ไปเลย ยังไงผมก็ buff อันนี้ตลอดให้ศัตรูโจมตีเราแรงๆหน่อยเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะครับผม ไปเป็นทีมอะไรเอาเป็นทีม combo หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามจัดยังไงโอเคอย่างนี้ได้ ดูคอ ให้ริมูใช้โอเค จะ buff buff ไปเลยนะครับ เริ่มแรกครับเปิดมา buff ริมูให้กับนี่ เซบาสเตียนนะครับแล้วก็ฮาคุโรเปิด ตัวไหนดี เปิดขอบตาฝั่งนู้นเลย แล้วก็รอนะครับ อ่าสำหรับตัวละครเซบาสเตียนนะครับผมแนะนำให้ว่าเก็บประมาณสามลูกไฟรอบรอบตัวนะครับผมมันจะตีแรงมากอุ้ยตายก่อนปะนะ โหริมารุแตกก่อนครับผม ไม่เป็นไรครับลองไม่มีริมารุดู เปิดไปครับ combo ไปครับ ต้องพึ่ง นี่ครับเมื่อกี้ฮาคุโร่เปิด combo ไว้จริงๆเอามาเล่นแบบสายเปิด combo ก็ดีนะครับผม โอ้โหตีตียับเลย ตายหมดครับตอนนี้ ต้องพึ่งตัว damage นี่ไง combo มาแล้ว แป๊บนึงผมกดให้ดูน่าจะสามลูกไฟนะครับตอนนี้ นี่ครับเซบาสเตียนสามลูกไฟกดไปเลยครับ นี่ตีฮาคุโร่ฝั่งนู้นเลย ทำนองมรณะ ปั๊ม นี่ครับโหถ้าเกิดมีริมารุ buff นี่แรงครับขอลองอีกครั้งแล้วกัน ขอจัด position ใหม่กัน เอาแบบนี้แล้วกัน มาร์ตี้น่าจะยืนรับไหวนะครับ ก็กด buff damage ไป ฮาคุโร่เอา เนี่ยใส่ฮาคุโร่แล้วกัน ให้ฝั่งเขาเปิดก่อนครับ โอ้โห ตีแรงมากครับ นี่ครับ มาเทียบยืนรับไหวชิวครับผม บล็อกประมาณ สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ผมใส่บล็อกไว้เยอะนะครับ แล้วก็หักลบเยอะมาก นี่ครับ buff จากริมารุละ บอกเลยตอนนี้โดดทีน่าจะ หกเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านครับ สำหรับเซบาสเตียนเรานี่ครับ เปิด combo แล้ว เป็นตัวชง combo ที่ดีมากครับฮาคุโร่ เวลาแบบติดแบบฟันรัวๆอย่างเงี้ยครับ นี่โห โดนไปแล้ว สองลูกไฟนะครับ รอริมารุติด combo ไหม เรียบร้อยครับริมารุติด combo สามลูกไฟยังเร็วนะครับผม ถ้าเกิดอย่างเงี้ย โอ้โห ดู buff บนหัวของเซบาสเตียนครับ ผมก็โดดเลยแล้วกัน โดดใส่กอบตะ ทำนองมรณะ ตั้ม นี่ครับ แล้วก็ติด combo อีกรอบหนึ่ง หืม ดีมากครับ หายเลยเมื่อกี้ไม่รู้ damage เท่าไหร่ผมมองไม่ทันเหมือนกัน บอกเลยจบ จบเร็วนะครับ อย่างนี้จบเร็วชัวร์ จริงๆจะเน้นไปทางของฮาคุโร่นะครับ ต้องไปลองด่านธรรมดาครับ แบบไม่มีตัว damage ไป น่าจะมี damage พออยู่มั้งครับ แล้วผมจะลองไปด่านธรรมดาด้วย นี่ครับ จริงๆตัวนี้ดาตัว damage จะเป็นเซบาสเตียน น้องอันมา แล้วก็ท่านไอนะครับ ผมลองตีด่านธรรมดา เอาเป็น elite แล้วกันครับ elite ด่านสุดท้าย สิบสองขีดหก ดูก่อน นี่แล้วกัน ซ้ำสักสามทีไปเลย เอาผมจะจัดทีมสำหรับแบบว่าแค่ฮาคุโร่นะครับ เดี๋ยวเขาบอกมาด้วย นี่จัดไว้กันแป๊บนึง โอเค ไว้กันของกาวิลนะครับ ใส่เป็นฮาคุโร่เป็นตัว damage แล้วกัน แล้วก็ตัวช่วยตีเป็นนี่ ชิสุ นี่ครับ ตัวพวกนี้ทุกคนน่าจะมีกันนะครับ น่าจะหาไม่ยาก แต่ของชิสุผมโยกไปน่าจะไม่แรง เอาใหม่ดีกว่า แต่ว่าเรารีวิว โอเค เอาแค่นี้แหละ เปิดด้วยริมารุ buff ให้กับฮาคุโร่แล้วกัน เอา ไม่ใช้ ฮิวเอง โห อะไรเนี่ย มาใหม่ แต่ cooldown นานนะครับ ฮาคุโร่ cooldown มาสี่ turn นะครับผมว่า นี่พับไปก่อน จากนั้นไปฟันใส่ตัวไหนดี ชูนะแล้วกัน ตัวปัญหา แล้วก็ buff ชิสุนะครับ โดนไป อืม นี่ครับ ให้เขาฮิวไปก่อนนะครับ ฮาคุโร่ฟันไปจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้เท่าไหร่ damage มองไม่เห็นนี่ครับเป็นแสนอยู่นะครับ ตัวชง damage ถือว่าดีนะครับเนี่ยชิสุตีเบามากผมโยกของไป หรือว่ายังไม่ได้ buff นี่ครับชิสุ buff โอ้โหเยอะมาก ตีไม่เข้านะครับ ต้องรอให้ฮาคุโร่เปิดเปิด combo ถ้าเกิดติดนะครับ เจาะทีละหกเจ็ดหมื่น นี่ครับขนาดถ้าลูกฮาคุโร่นี่ครับตีไว้แล้ว นี่ครับดีตรงนี้มันไล่เปิด combo ได้ อืมตีเป็นแสนนะครับ เอามาตี้นี่แล้วก็โซเอนี่ ตีไปครับ โหนี่ครับชิสุ ไล่กดแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับตัวฮาคุโร่จริงๆเป็นตัวระดับ S ที่แบบ top meta นะครับ ในโหมด rank คนใช้นิยมไปชงให้น้องอันมานะครับเวลาเปิด combo ไปเนี่ย เปิดใส่ตัวหนาๆหน่อยน้องอันมาได้ยิงชัวร์ครับน้องอันมาก็จะใช้ passive skill นะครับสามารถเล่นคู่กับน้องอันมาได้ดีมากครับในโหมด ranking ผมก็ แนะนำนะครับเป็นฮาคุโร่เลยนะครับผม ตัวระดับ S นะครับ ที่ตอนนี้น่าจะเป็นตัว top meta น่าจะเก่งเก่งมากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเทียบเป็น tier น่าจะ tier ระดับ S ได้นะครับ สำหรับฮาคุโร่นะครับผม นี่ครับฮาคุโร่หกดาวครับทำประมาณ ห้าหก ดาวโอ้โหตีแรงเหมือนกันครับ status พื้นฐานก็ ผมเน้นไปทางไหนนะโจมตีทลาย critical จริงๆอ่ะควรใส่ทลายให้เยอะนะครับเดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ก่อน อย่างแรกนี่โบนัส damage โอ้โหโจมตี damage หักลบนะครับ ส่วนดาบนี่ก็ จริงๆได้ของดีๆมาก็ไม่ได้ใส่นะครับอันนี้จะเพิ่มนี่อันนี้เป็น cri damage นะครับ อย่างแหวนเนี่ย โบนัส damage critical โบนัส เอช พี นะครับ จะใส่เป็นนี่อันนี้ของนี้ของป้องกัน ตังหูก็บวกโบนัสโจมตีนะครับเกาะก็น่าจะเป็นบวกโบนัสโจมตีนะครับไม่มีอะไรพลาด นี่ครับทลายโบนัสโจมตีหนึ่งโบนัสป้องกัน ใช้ได้หมดนะจริงๆใส่นี้ก็ได้ครับใส่ทลายก็ได้แต่จริงๆใส่น่าจะใส่เป็นเซตนี้แหละ ต้องหาของอันนี้บวก cri damage นะครับ ลบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฮาคุโรระดับ เอ่อระดับ S นะครับผม นี่ครับ ถือว่าสุดยอดเลยเป็นตัว combo ที่ดีมากนะครับแนะนำนะครับแผ่นนี้ เอาไปชงกับทีมไหนก็ได้นะครับชง จะให้อ่าเซบัสให้น้องอันมาหรือใครก็ได้นะครับผมเป็นตัวชงที่ดีมากนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม คลิปต่อไปอยากให้ผมรีวิวตัวละครตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ